วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจปลอมเป็นเบคอนและออกตามล่ามงกุฎทีมเมอร์ EP สาม เรามาดูกันว่ามงกุฎทีมเมอร์ในวันนี้จะตึงขนาดไหน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ลายด้วย Lemon Shop ร้านบริการรับเติม Robux ราคาโคตรถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter The Strongest Battlegrounds และ map ต่างๆอีกมากมาย ถ้าน้องสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือสามารถ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการกันได้เลย มาผมอันดับแรกเราก็หามงกุฎนี่ไงเจอแล้วอู้ยี่สิบเจ็ด stack เอาว่ะนี่ไงสวัสดีครับผมเฮ้ยจะหนีไปไหน อืมขอจับหน่อย อุ้ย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 ติดบอกครับผมยังวันนี้แดดหน้าจับด้วย skill หนึ่งนี่ไงมาหนึ่งสองสามย่ำกำหม่อมเอ้าโดนแล้วครับผมนี่ไงเจอตัวแล้วอือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคาน์เตอร์ไปก่อนครับผมจังหวะนี้เหมือนกระบองเหล็กเป็นฝั่งของทีมเมอร์หรือเปล่าอืมอันนี้ไม่แน่ใจนะ นี่ไงโดดโอ้โห ทุบหนักทุบเต็มไปไหนจะไปไหนพ่อหนุ่มมานี่อืมอะไร เอามาเรียกให้คนช่วยว่ะเอ้าโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้อือหือกระบองเหล็กเอาเยอะเอาจัดนะครับผมดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งของทีมเมอร์จริงๆนะอืมไม่โดนหลบก่อนนะผมจังหวะนี้จะไปไหน อุ้ยโดนสับจังหวะนี้แดนหน้าต่อยไม่โดนโอ้ยโอ้มันหนีเก่งจังวะโอ้โหนี่ไงเคาน์เตอร์สวนหน้าไปจังหวะนี้อืมเอ้า หูแตกเลย สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าใครไม่กดไลค์ให้พี่เนี่ยรับรองว่าเจอเมกะเบคอนของพี่กระทืบแน่นอนมาผมจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหแบกถังขยะรอเลยเหรอยังไงครับผมมาดิครับหลบจังหวะนี้ เอ้าโดนได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ยอย่าฟันมั่วเตะก้านคอผมพี่ไปเอาซุยริวมาแล้วผมจังหวะนี้กะยออืมย่ำกระหม่อมไปอีกหนึ่งดอกแล้วก็ตามด้วย skill สามเอวันหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมเอา โดนเคาน์เตอร์เฉยโอ้โอ้ใจเย็นอือหือโอ้โหเดิน wall combo ด้วยเหรอ อ่าเฮือเฮ้ยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวว่ะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะอ่าเฮือโดนฟันทิ้งอืมงัดสามมาอย่างนี้เอาหูโดนทุบอีก อย่าพึ่งใจเย็น นี่ไง skill สามย่ำไปเตะ skill สองไม่โดนอ้าวสวยแล้วครับผมจังวันนี้เอามั่วมั่วเอาโดนเฉย แดนหน้าต่อยอ้าวได้เฉยจังวันนี้ เอา โดนฉับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเมื่อกี้โดนปาดทิ้งเฉยมาจะไปไหนเนี่ยพี่ไปเปลี่ยนเป็นทัศมกีมาดีกว่าวะโอ้เอา โดนเคาน์เตอร์อีกอาฮือทั้งขยะโอ้โหโอ้โหจะไหนจะเต็ม นี่ไง bomb skill สี่ไปหุบสามเอ้าโดนแดดต่อยก่อนอาฮืออือหือโดน wall combo อีก อะตอมิกตัวนี้มาจากไหนอีกเนี่ยเอาหูเยอะจัดโอ้โหจะเป็นจะเต็มอือหือไม่เหลือ เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อครับผมอุ้ยมันกด ulti ว่ะสวยแล้วครับสวยแล้วครับผมเอ้ยเอาไม่ทัน เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง skill ครึ่งหลอดครับผมโอ้โหเกือบแตกนี่ไงจะไปไหนดูดดูดแล้วเป่าสองไม่โดนนะผมจังหวะนี้ เอ้ามันก็กด ulti สวยแล้วครับผมโอ้โห เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยโอ้ย มันกด ulti ครับผมจังหวะนี้โอ้ยอยู่ไกลเกินนี่ไงบินหนีแฮ่ๆไม่โดนหรอกเว้ยเอ้าบักเอ้า โอ้โหขยับไม่ได้เมื่อกี้ อืมหุบหิน อะไรอะไร เอ้ามันกด skill สี่นั่นเองนะออกมาก่อนครับผมเดี๋ยวโดนเอ้า ยังตามอีกเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแตกวายไม่โดน มาดิครับ ulti เขาหมดแล้ว อือหือโดนปาดฟรีเนี่ยเป่า skill สองไปเอาโดนดูดฟรีโอ้ยใจเย็นดิ มันไปเยอะจังวะเออเออกูแตก เรียบร้อยครับผมจังวันนี้มาดิอุ้ยเอาโดนดูดอีกแล้วมาจากไหนเนี่ยโอ้ไม่เห็นตัวเออโดนเด็ดอือไอตัวนี้แบบพัวพันแม่มากเลยว่ะเฮ้เอาดิ นี่ดูดมาจังหวะนี้มึงจะปกป้องอะไรเยอะแยะเนี่ยนี่ไงฮะทำไมชอบมีคนช่วยเยอะจังวะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้นี่ไงนี่ไงแตกไหมเรียบร้อย ยังไม่แตก อุ้ยไกลนิดเดียวเมื่อกี้โอ้โหโดนดูดก่อนอ้าวเฮือโดนบอมทิ้งไปโอ้โหมันไปนู้นแล้วใจเย็นเฮ้ยจะไปไหนคิดว่าจะรอดเหรอโอ้โหแตกอีกแล้วอาเฮือไปกันต่อผมจังหวะนี้ก็เอามงกุฎออกจากหัวมันออกให้ได้นะครับผมจังหวะนี้อืมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าจะหนักเหมือนกันนะเพราะว่าบริการมันมีแต่ตัวตึงๆนั่นเองนะโอ้โห นี่ไงจะไปไหนบอม skill สี่แล้วก็ดูด skill หนึ่งมาหุบสามต่อเอาโดนเคาน์เตอร์เฉยอ๋ออะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยจะไปไหน อืมเอาโดนบอม เฮ้ยวิ่งเก่งวิ่งเก่งนี่ไงบอมไปแล้วเป่าด้วย skill สองดูดด้วย skill หนึ่งอ้าวโดน อุ้ยโหมันกด ulti ว่ะเฮ้ยจะหนีไปไหนเออโอ้โหโดนไถ อุ้ยอย่าอย่าพึ่งแตกอืมเรียบร้อย เอาสมหน้า <laughs> โดนเด็กเคาน์เตอร์ตาย <laughs> นี่ยังไงเอาโดนปาดฟรีเอาซวยแล้วผมจังหวะนี้อือหืออือหือเอาเยอะอือหือโดนเป่าอีกอ่าแล้วก็ออกมาครับผมจังหวะนี้จะหนีไปไหนดูดเอาดูดไม่โดนเอ้ยโดนสับฟรีสวยแล้วเป่า skill สองดักไปก่อนนะผมนี่นะตามตัวไอ้ตัวมงกุฎเอ้าโดนเคาน์เตอร์อีกโอ้โดนลุมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นสิสุดหล่อโอ้โหไอ้หมวกแดงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะกูคิดบัญชีกับพวกมึงทีหลังอืมจะไปไหนครับผมสุดหล่ออุ้ยโอ้โหเรียบร้อยโดนจับแล้วครับผมจังหวะนี้พ่อหนุ่มหมวกแดงของเราอืมแตกเลยไปกันต่อครับผมอย่าไปย่อท่อนะผมจังหวะนี้ นี่ยังไงล่ะบอม skill สี่อุ้ยโดนเป่าทิ้งออกมาครับผมยังไงครับผมจังหวะนี้ เอาเอาเอามันลากทิ้งเฉยโอ้โหมันเอาขึ้นไปบนภูเขา เฮ้ย โอ้ยเอาไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเราก็เล่นทัตสึมากินะเดี๋ยวเราบินตามขึ้นไปนะจังหวะนี้อืมแต่ก่อนอื่นตอนนี้ก็คือแบบใส่นัวก่อนนะครับผมโอ้โหเอาเยอะเอาจัดเอ้า มาจากไหนอีกเนี่ย เรียบร้อยไปเลยครับผมมาหลอกล่อมาหลอกล่อมาตอนนี้เรามี ulti แล้วนะอ่ามาครับผมโอ้ยเยอะจัดนี่ไงกด ulti ยัดหน้าไปเลยฮะ นี่ยังไงล่ะ ไปครับผมจังหวะนี้บินขึ้นไปเลย ไหนมันอยู่ไหนหืมหาครับผมจังหวะนี้ อะไรครับผม ZEZZER เขาพยายามที่จะฆ่าฉันจริงๆ <laughs> มึงก็รู้ตัวเองนี่เดี๋ยวมึงก็โดนเดี๋ยวกูหาตัวมึงเจอก่อนมา หาตัวครับผมจังหวะนี้เขาอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหไปหลบอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงอ่าดีนะมี skill หุบหินนะครับผมอย่างนี้ไต่ขึ้นมาสบาย ไหนอยู่ไหนวะเฮ้ย เอานี่ไงเจอแล้ว <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้เหรอ จะไปไหนเอ้าดูดไม่โดน นะครับผมอย่างนี้เฮ้ยเหมือนจะไม่รู้ว่าเรามานะเอ้าโดนดิครับผมอย่างนี้อ้าวโดนต่อยฟรีนะ หุบสามเอ้า เอ้าหุบไม่โดนได้ไงอ่ะ เออนี่ต่อยไปครับผมจังหวะนี้นะจะไปไหนฮะนี่ยังไงล่ะนี่นี่ไงฮะห้าวดีนักอะไรวะเฮ้ยเอามันลงไปแล้ว <laughs> มันลงไปแล้วจะไปไหน คิดว่าจะหนีรอดจากเบคอนตัวนี้อย่างนั้นเหรอนี่ยังไงล่ะอุ้ยไม่โดนเฮ้ยมันหนีเก่งจังวะอ่ะเฮือโอ้โหมันมาแล้วพวกมันมาแล้วว่ะ เอาเอาไม่โดนอ้ายโดนดูดสวยแล้วครับสวยแล้วผมจังหวะนี้เออโอ้ยอะไรครับ เขาตามฉันขึ้นมา <laughs> เขาตามฉันขึ้นมาเหรอนี่ไงไม่รู้เหรอเพิ่งรู้ตัวเองเหรอนี่โอ้โห อุ้ยเจ็บว่ะเฮ้ยเยอะจัดเลยใจเย็นดินี่ดูดมาเป่าสองครับผมยืนเท่เลยนะยืนเท่เลยนะมงคงจะไปไหนอืม อืมตบครับผมโอ้ย โดนกระบองเหล็กจับครับผมจังหวะนี้โอ้โหจับแล้วดูดโอ้โหเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดนทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเอามงกุฎได้ก่อน นี่นี่ยืนเก๊กหล่อเก๊กเท่เลยนะโอ้โหมันยี่สิบแปด stack แล้วว่ะ มันไปเอามาจากไหนวะ stack หนึ่งอืมอุ้ยอุ้ยอือหือไอ้ทีนี้ก็ตามจริงเว้ยโอ้โหเกือบแตกแล้วกูใจเย็นซิสุดหล่ออ่าเรียบเลย ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้อย่าไปยอมนะเฮ้ย นี่อ่ะบอม skill สี่ไปดูดด้วย skill หนึ่ง พัดด้วย skill สองตามครับผมหุบสามเฮ้ยหุบไม่โดนจังหวะนี้หืมยังไงเอ้ากูโดนดูอีกแล้ว เฮ้ย หนีเก่งจังว่ามันนี่ดิเฮ้ย อืมไม่ต้องร้องเฮ้ยรับรองว่าแตกแน่นอนนี่ไงดูดเป่า skill สองใส่อ่ะโดนสองตัวในจังหวะนี้อืม ต้องระวังไอ้ตัวสีฟ้านะไอ้ตัวเบคอนสีฟ้าโอ้โหเพราะว่ามันดูดเราแม่นมากเลยครับผมจังหวะนี้เออโอ้โหอุ้ยมันกด ulti ว่ะเฮ้ยบริการมันกด ulti ใกล้แตกแล้ว ใกล้แตกแล้วนี่นี่ยังไงล่ะกูโดนนะกูโดนละน้องเอ้ยโอ้โห อย่าเพิ่ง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 อืมไม่โดนหรอกเว้ย บินตามครับผมจังหวะนี้ดู skill หนึ่งเอ้า โดนฟันสวนแตกเลยจังหวะนี้จะไปไหนมงคงฮะคิดว่าจะรอดเอ้าพวกมันมาแล้วเฮ้ยตัวนี้ก็แบบขัดแข้งขัดขาว่ะเดี๋ยวมึงโดนทีหลังเดี๋ยวเก็บศพนี้ก่อนเดี๋ยวมึงโดน นี่ไง บอม skill สี่ดูด skill หนึ่งตามนี่อ่ะพัดโดนวิโดนตัวเดียวเองว่ะน่าจะโดนสองตัวนะเมื่อกี้ ไปไหนไปไหนไปด้วยช่วยได้นี่อุ้ยโดนฟันฟรีอีกแล้ว อืมไม่ได้ระวังมันโดนฟันฟรีเลยครับผมจังวันนี้ แน่หน้าต่อยอ่าโดนครับผมเอ้าโดนพวกเดียวกันสวนมันหน้า เอาดิเอาดิ จะไปไหนอุ้ยมันกด ulti อ่ารอดได้ครับผม บินตามในตัวมงกุฎดูดอ่าเคาน์เตอร์อะไรเคาน์เตอร์ไม่ได้หรอกน้องเรียบร้อยโอ้โห แตกไปครับผมมงกุฎครับผมเรียบร้อยครับจังหวะนี้ฮ่าแล้วก็พิมพ์บอกมันด้วยว่าฮ่าฮี <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวกูก็โดนลุมเหมือนเดิมวะ มาถึงเวลาที่เราจะต้องแก้แค้นในพวกนี้แล้วนี่ไง นี่อ่ะประคัดแดดครับผมจังหวะนี้บอม skill สี่เรียบร้อย finisher ไปเลยหือห้าวดีนักอืมห้าวดีนักใช่ไหมหืมออกมาดิครับ อืมจ้าไปไหนพี่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอะตอมิกซามูไรนะผมเอ้ย อ่าเคาน์เตอร์ไปครับผมจังหวะนี้ใจเย็นสุดรอหืม โอ้ยมันเล่นทัตสึมากิว่ะ เอาดิเอาดิเอาดินี่ไงจับ skill สองโอ้ยเหล็กดอสวน วู้เหล็กดอ skill สี่เหรอ เอาดิปาดครับผมปาดฟรีอีสปอร์ตแดดอืมมันมีโล่อะเอาซวยดิ มั่วนะมั่วนะงัด skill สามขึ้นมาครับผม ฟันหนึ่งสองสามแล้วก็ย่ำกำหม่อมอ่า ลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอ้าวหุบมั่วนะเอ้า โดนโล่เขากระแทกหน้าเมื่อกี้นี่ไงวิพ่อหนุ่มคนนี้ใครวะเนี่ย อ่าเรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัว ไปกันต่อครับผมยังวันนี้เฮ้ยอืมอะไรทัตสึมากิมันจะมาสู้อะตอมิกได้ยังไงครับผมเฮ้ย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 นี่ไงใส่ได้ไม่โดน อ่าผิวนี่ไงผิวนะ เอาโดนสวยดีครับนี่ไงแหลกดอไหม ไม่แหลกดอว่ะสวยดีครับผมเอ็มมาหนึ่งสองสามย่ำกำหม่อม แล้วก็ตามด้วยวิพ่อหนุ่มคนนี้เอายะไอเต็มไปไหนละ เฮ้ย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 ไม่โดนสมแน่ นี่ยังไงล่ะเคาน์เตอร์ยัดหน้าไปเอ็มมาหนึ่งสองสามแล้วก็ wall combo โอ้โหอย่างตึงอะครับ นี่ ไม่โดนได้ไงเฮ้ย What the hell มันลุกขึ้นมาก่อนไม่เป็นไรครับผมเรียบร้อยฟัน skill หนึ่งแตกอยู่ดีครับจังหวะนี้มีกระเป๋าอุ้ยมันเกิดใกล้
Nope.
มันเกิดใกล้ๆเลยว่ะเฮ้ยอุ้ย เอาสวยดีอย่างนี้มีดาบไฟนะมีดาบไฟนะอ่ะเหล็กดอไปสวย เอ้าไม่โดน ยังไงครับผมจังหวะนี้อู้มันเชิงหนานะ เชิงหนาปลาท่องโกเหรอฮะสวัสดีครับอย่ามาตึงไม่ใช่หนังยาง เอ้าฟันหน้าได้ครับผมจังหวะนี้นี่ยังไงล่ะ จับ skill สอง งัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาแล้วก็ไอ้มันย่ำกำหม่อม งัด skill สามต่อฟันเอ้าฟันได้เฉยอ่ะดิ นี่ไงปาดด้วย skill หนึ่งอ่ะเรียบร้อยเอ้ากด ulti เฉย ไปกันต่อครับผมโอ้โหเมื่อกี้แตกไปหนึ่งดอกครับผมโดน ulti เขาอ่าเรียบร้อยฟันได้เดี๋ยวมาหนึ่งสองสามย่ำกำหม่อมเอ้าสวยแหลกดอสวัสดีครับฟัน skill สี่อุ้ยไม่ใช่ skill สาม เอ้าจับ skill สองได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิครับไม่มีเหล็กดอแล้วนะเฮ้ยนี่ฟันหนึ่งสองอุ้ยมันไม่ต่อยสวนว่ะ อุ้ยแหลกดอแล้วก็ปาดด้วย skill หนึ่งตามอุ้ยไม่โดนเขาออกไปก่อนนะผมโอ้เมื่อกี้ถ้าเขาต่อยตอนที่เราเคาน์เตอร์นะน่าจะ perfect อ้าวไม่โดน จังหวะนี้ยังไงโอ้โหตัวนี้มัน วิ่งมั่วจังวะเอ้าเฮ้ยมันต่อยพี่ได้เฉย เฮ้ยเอาเรื่องโอ้โห combo แดกฟรีใจเย็นดีเฮ้ยอย่ามาตึงครับอย่ามาตึงครับรู้รู้ไหมว่าใครปาดด้วย skill หนึ่งโอ้เขาบล็อกก่อนครับ อือหือโดนไซเดสต่อย อุ้ยนี่ต่อยทิ้งเลยว่ะไม่ combo นะจังหวะนี้ อืมไม่เป็นไรครับผมอ่าได้จังหวะนี้ฟันไปปาดด้วย skill สามนี่มันไม่โดนว่ะมันแหลกดอก่อน แต่หน้าไม่โดนปาดด้วย skill หนึ่งอ่าโดนนะครับผมเอ้าโดนต่อยขัดได้ไงใส่ dash ฟันหนึ่งสองสามได้เฉยจังวันนี้โฉบด้วย skill สาม finisher ไปเลยอย่างตึงครับนอนๆมีหรือเปล่าจังวันนี้มา ดูเหมือนว่าเขาไปเปลี่ยนเป็นไซตามะมานะตั้งแต่เมื่อกี้ละอีแดดหน้าฟันได้ครับผมจังวันนี้จับ skill สองอ่าสวยแหลกดอไป เอาแดดหน้าโดนครับผมจังวันนี้มาหนึ่งสองสามย่ำกำหม่อมงัด skill สามมาปาดหนึ่งเอาปาดไม่โดนไม่เป็นไรครับผมนี่ไง skill หนึ่งตามได้ใส่ dash ฟันหนึ่งสองสามย่ำกำหม่อมเอ้าโดนต่อยขัดได้ไงอ่ะเฮ้ย อะไรครับผมนี่อย่ามั่วอย่ามั่วนี่จะผิวเหรอฮะอย่ามาตึงไม่ใช่หนังยางอะไรครับ
Nope.
เอ้ย skill สามงัดไม่โดนเอ้าโดนต่อยขาดเฉยอู้ skill สองอือหือแหลกจอเลยครับผมจังหวะนี้ ดูอุ้ยเกือบแตกดีนะเมื่อกี้ปาดทัน ยังไงครับเมื่อกี้โอ้โห skill อีก skill เดียวก็แตกแล้วนะแต่ว่ามันเชิงหนามากเลยตัวนี้นี่ไงมึงเชิงหนาเหรอเชิงหนาอย่ามาปาท่องโกแถวนี้ เรียบร้อย skill สอง finisher ไป มีอีกก็เปล่ามงคงเอามันมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย รับบทเด็กขี้แค้นหรือเปล่านี่ไงลูกพี่มึงไม่อยู่มึงห้าวเหรออืมตอนลูกพี่อยู่นี่ห้าวจัดเลยนะสวัสดีครับหืมนี่ไงอะตอมิกไหม ย่ำกำมอมอ่ะแหลกดอไปแล้วนะอย่างวันนี้อุ้ยภาษาไทย เดี๋ยวมาหนึ่งสองสามย่ำกำมอมเอ้ยมันรู้ไปก่อนโอ้โหงัด skill อ้าวได้เฉย dash ตามฟันหนึ่งสองสามแล้วก็ย่ำกำมอมอีกดอกหนึ่ง ยังไงครับผมจังวันนี้ลุกขึ้นมาใส่ dash ไม่โดนปาดด้วย skill หนึ่งดักครับผมอุ้ยได้เฉยเฮ้ยใส่ dash ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนรวบสองสวยอืมโดนต่อย เอ้า combo แดกฟรีอือหืออย่างแรงครับผม มาดีครับปาดด้วย skill หนึ่งดักครับผมจังวันนี้โฉบ skill สามใส่หน้าอุ้ยโดนต่อยขัด เอ็มวันไม่โดน งัด skill สองอ่าด้วยสวยดีครับโดนอย่างงี้ เขาไม่แตกว่ะไม่ดูไม่แตก อืมเขาหนีออกก่อนนะครับผมจังวันนี้อุ้ยต่อยพลาดมั่วหรือเปล่านี่ไงฟันโดนเอ็มวันหนึ่งสองย่ำกำหม่อมที่เรียบร้อย finisher ไปเลย และแล้วพ่อหนุ่มผ้าคลุมสีฟ้าก็ออกไปจากเกมนะครับผมจังหวะนี้พี่ก็ไปตามไล่อีกหนึ่งคนนั่นเองนี่ไงไอ้พ่อหนุ่มหมวกแดงนะครับผมจังหวะนี้โดนนะครับผมนี่ไง ulti ยัดหน้าไป skill สามอุ้ยงัดไม่โดนเอ้าโดนปาดคืนมาอ่าฟันได้ครับผมจังหวะนี้ เอฟหนึ่งสองสามจับโดย skill สองงัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาแล้วก็ย่ำกระหม่อมเอา โดนเคาน์เตอร์เฉยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอยู่อือหืออะไรอะไรอะไรอุ้ยมันบล็อกได้ว่ะ อ่าสวยดีอย่างเงี้ยอืมสุดยอดมากครับพ่อหนุ่มนี่ไงใส่ dash เอวันหนึ่งเคาน์เตอร์ยัดหน้าไปครับผมจังหวะนี้เอวันหนึ่งสองสามจับด้วย skill สองเรียบร้อย finisher ไปเลยอย่าห้าวที่หลัง รู้ไหมลุมใคร ให้มันรู้ซะบ้างนี่ไง dash หน้าฟันหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อม จับ skill สองครับผมงัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาบนฟ้าเอวันหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมอุ้ยเคาน์เตอร์มันเร็วเกินว่ะ ไอตัวนี้นี่ไงไม่โดนแถมมัน dash กลับหลังไม่ได้นะไอตัวอะตอมิกซามูไรนะผมเป็นเคาน์เตอร์ที่อันตรายมากต้องระวังให้ดีฟันหนึ่งสองแล้วก็ย่ำกระหม่อมนี่มันไม่มีเคาน์เตอร์เอ้ามันมี ragdoll ว่ะ นี่ไงมี ragdoll ว่ะมีเหมือนกันสวัสดีครับหืม อะไรอ่ะหลอกเคาน์เตอร์เฉยๆหายนี่ยังไงล่ะ ragdoll แล้วเนี่ยจับ skill สองงัดกระชากคอเสื้อย่ำกระหม่อม งัดสามตามมาครับผมอย่างนี้ฟันหนึ่งฟันสองฟันสามแล้วก็ย่ำกระหม่อม finisher อุ้ยว่าจะปาดโชว์ไปหนึ่งทีตายก่อนนะมึง มา จะไปไหนอ่าเคาน์เตอร์มั่วไม่โดนเอมาหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อม มาดิ ใส่อ้าวไม่โดน อย่างนี้ปาดด้วย skill หนึ่งฟรีเอาเอ็มวันหนึ่งสองสามย่ำกำหม่อมวิ เขา ragdoll ไปก่อนนะผมจังหวะนี้กูโดนปาดฟรีว่ะ จังหวะนี้ยังไงงัดมาไม่โดนอ้าวแต่ dash หน้าโดนนะ เออปล่อยไหลแล้วก็ตามด้วย skill สามครับผมงัดฟันหนึ่งฟันสองฟันสามแล้วก็ย่ำกระหม่อมเอ้าโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วว่ะอีทำไมมันเคาน์เตอร์ไวจังวะ อ่ามั่วงัดมั่วไม่โดนสมหน้าครับผมจังหวะนี้เอาหนีเหรอจะหนีเหรออ่า มันไม่หนีมันฟันครับผม <laughs> ย่ำกระหม่อมเนี่ยเด็กดอมายังจังหวะนี้ปาดกลางอากาศน่าจะแตกนะแตกไหมอ่าเรียบร้อยไปกันต่อครับผมพ่อหนุ่มนี่ไง ulti ยัดหน้าไปครับผมมีก็กดจะไปหยองอืมจะไปไหนอืม นี่ไงโดนงัดสามต่ออุ้ยไม่โดนอ่ะโดนหุบไปครับผมจะไปไหนนี่ skill สองแล้วตามด้วย skill สามทันทีเรียบร้อย โอ้โห อะไรมันจะตึงขนาดนี้ครับเนี่ย นี่ยังไงล่ะ จะลุมใครก็ให้มันดูรุ่นด้วยครับอืมนี่ไม่ต้องร้องแตกอยู่ดิ อืมเรียบร้อย skill หนึ่งรวบไปครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับวิดีโอปลอมเป็นเบคอนแล้วออกไปล่ามงกุฎทีมเมอร์นะผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า